สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะกดนะฮะทางช่องกดบารมีความหลง FC นะครับ วันนี้ครับในช่วงเหมือนเดิม ศึกษาพระแท้ดูพระสวยนะครับ แต่ละเกจิแต่ละสายวันนี้เขาสายหลักเลย สายผมเองด้วย แล้วก็เป็นพระเกจิในดวงใจผมด้วย นั่นคือครับพระอาจารย์หลวงปู่โต๊ะนะครับ หรือพระราชสังวราพิมลนะครับหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนแห่งวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เกจิองค์นี้นะเมตตาลูกศิษย์เสมอไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ วันนี้นะอยู่กับสายตรงนะครับเพจดังสายตรงมือใหญ่สายหลวงปู่โต๊ะนะครับ พบกับนะครับพี่อ้วนบัญชานะครับ หรือเพจอ้วนบัญชาปู่โต๊ะนะครับสวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่ วันนี้ถือว่าเป็น โอกาสแบบดีเลยนะพี่วันนี้นี่พระสวยๆในตู้เยอะเลยครับ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
นี่ครับในตู้ครับเพียบนะชุดใหญ่วันนี้ นี่เพิ่งซื้อไปหลายล้านนะนี่มาให้ดูเลยบางองค์ก็ยังไม่ได้ลงเพจนะบางองค์ก็อยู่ในเพจแล้วนะครับ นี่ พี่อ้วนบัญชานะนี่ ที่มีตู้ที่ไหนบ้าง
มีที่ SC สายใต้ที่นี่นะครับแล้วก็พันทิพย์งามวงวานครับผม
แล้วก็เพจ
เพจบัญชาหลวงปู่โตครับไลฟ์สดทุกวันอังคารนะครับวันศุกร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงครับ
นี่ติดตามได้แต่วันนี้พี่จะเอาอะไรมาโชว์จะเอาอะไรมาให้พี่ๆ FC ดู
อ่ะ
ไล่มาเลยไล่มาเลยพี่
อ่ะมาเลย ปิดตารุ่นแรกนะปิดตารุ่นแรกหลวงปู่โตนะฮะ ปิดตามหาเสน่ห์นะครับผม
ลุยเลยพี่
นี่ ครบ3เนื้อนะฮะเนื้อใบลานเนื้อยุคต้นเนื้อน้ำมัน
นี่ไม่ใช่ว่าพี่ๆสั่นนะเนี่ยกล้องสั่นนะเนี่ยแต่ละองค์อะสวยๆนั้นเลย
<laughs>
สวยๆนั้นๆผมขอซูมก่อน
ได้ครับนี่สอดดูนะ
ซูมใกล้ๆเลยนี่โอเคพี่ยังไง
นี่ ครบเนื้อครบทุกเนื้อนะฮะ
นะรุ่นนี้เป็นยังไงพิเศษยังไงพี่
ถือว่าเป็นปิดตารุ่นแรกของหลวงปู่โตปี 2518 นะครับ
แล้วสร้างยังไงมีกี่เนื้อพี่
มี3เนื้อครับเนื้อใบลานเนื้อยุคต้นเนื้อยุคต้นนี่จะผสมผงวัดพับเยอะนะฮะแล้วก็มาเนื้อน้ำมัน
อันนี้
จำนวนการสร้างเนื้อใบลานกับเนื้อยุคต้นอย่างละ 3,000 องค์
นี่ผมขออนุญาตนะ
สวยๆเจอน้อยมากครับเนื้อใบลานส่วนมากจะลาน
นี่นะ ใบลานเนี่ยร้านสมชื่อนะ
สมชื่อแต่
ผมบอกเลยนะใบลานนี่ร้านสมชื่อนะ <laughs> ใบลานนี่ร้านสมชื่อ นี่อันนี้ใบลานก่อน 3,000 องค์ไงพี่อ้วน
ครับผม 3,000 องค์ฮะ
นี่ครับโอ้โหนี่ถ้าดูผ่านเลนส์นี่สวยมากพี่นี่
นี่ที่หนึ่งงานสมาคมนะฮะติดที่หนึ่งงานสมาคม
ประกวดแล้วด้วยเหรอพี่
ประกวดอะไรครับผม
อันนี้เนื้อใบลานนะ
เนื้อใบลานนี่ดูด้านหลังนะตัวหนังสือติดชัดนะครับดูง่ายๆนะครับดูพิมพ์ก่อนดูร่องนิ้วนะฮะดูความธรรมชาติของเนื้อพระ
นี่ฮะพี่ก็บอกนะว่าเทคนิคการดูนะดูนิ้ว
นิ้วลึกชัดนะ
ดูความลึกชัดนะส่วนที่ลึกเนี่ยต้องลึกนะครับส่วนที่ชัดต้องชัด
ความคม ใช่ครับ ร่องแขนสะดือ
พูดง่าย ร่องแขนสะดือตรงหัวเข่านะครับแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเนื้อมวลสารอันนี้ 3,000 องค์นะ
3,000 องค์ครับ
องค์นี้เอาจริงพี่แพงไหม
600,000 กว่า
600,000 กว่านะแต่อันนี้คือสวยจริงยอมรับ
ครับผม
ที่ผมเห็นมาคือแตกจะลานหมดเลย
ส่วนมากจะลานเยอะเนื้อใบลานจะลานเยอะ
ใช่จะลานเยอะครับ แล้วปี18นะ50 กว่าปีนะ ปีหน้าก็50 ปีพอดีนะ อันนี้เนื้ออยู่ต้น
เนื้อต้นสมผงวัดพับเยอะนะฮะ
นี่ ผงวัดพับนะ แล้วก็มวลสาร
โอ้โห
13พิมพ์หลักก็มีนะ
ใช่ครับ
อยู่ในรุ่นนี้นะครับ โหอันนี้ก็
ยุคต้นก็เจอสวยๆน้อยเหมือนกันว่าส่วนมาก ปั๊มแรกๆเขาจะไม่ใส่น้ำมันต่างอิ้ว
จะแห้ง
จะมาใส่ที่หลัง
จะแห้งจะแตกจะลาน
เนื้อ จะแห้งจะฟู
ใช่ เนี่ยพี่จำเลยนะจำพิมพ์นะครับจำร่องความลึกความชัดของสะดือเนี่ยโอ้โหนี้สะดือลึกมากพี่
เนื้อจะฟูนะ
สะดือลึกมากแล้วก็นิ้วถือว่าชัดเลย
ครับ
สำหรับเนื้อยุคต้นนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเอกลักษณ์คือฟอนต์
ดูดู ตอนตัวหนังสือด้านหลังจะมีรอยปาด
เนี่ย นะครับ มีแล้วมีรอยปาดคือปาดแบบให้เรียบอ่ะจะมีเส้นปาดอยู่นะเนี่ยนะและนี่ครับตัวฟอนต์นะจะเป็นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นใบลานหรือ
ใช่ บล็อกเดียวกันนะฟอนต์เดียวกัน
เกสรหรือเนื้อน้ำมันหรือเนื้อยุคต้นนะฟอนต์เดียวกันนะ นี่อันนี้คือเนื้อน้ำมัน
อันนี้น้ำมันผสมน้ำมันต่างอิ้ว
ก็คือจะเนียนละเอียด
จะเนียนใช่ครับเนื้อจะแน่น
นะครับ ก็ราคาก็จะรองลงมาจากใบลาน
จากใบลาน
นะครับ นี่นะมีอย่างนี้สวยๆส่งมาให้พี่เขาได้นะ
ยินดีรับเช่านะครับ
เนี่ยพี่จำพิมพ์ไหมเนี่ยแล้วดูสะดือนะลึกชัดหมด
หลักแสนนะครับใครมีแบบนี้หลักแสนนะครับผมเงินสดเงินโอนได้หมดนะฮะ
ของเก๊ทำไม่เหมือนนะ นี่หลักแสน นี่หลักแสนนะรับเช่าหลักแสนนะพี่ ครับแล้วถ้าบอกดูมาจากรายการลดครึ่งหนึ่งเนี่ย <laughs> โอ้นี่ยิ้มเลยลดครึ่งหนึ่งนะโอ้โหโอ้โห
<laughs> ไม่ลด
แข่งโป๊กครับ
ลดครึ่งนึงเก็บเอง
นะแข่งโป๊กนะโอ้โห
เดี๋ยวไปเก็บกับเจ้าของรายการนะ
โอ้โอเคพี่แล้วรายการอื่นรุ่นอื่นพี่
รุ่นอันนี้มาต่อ
ว่ามาเลย ขอเด็ดๆขอเด็ดๆวันนี้
เด็ดๆก็รุ่นต่อไปจัมโบ้นะจัมโบ้2นะครับนึกถึงโต๊ะต้องเนี่ยจัมโบ้2
นี่ เมื่อกี้ปี18อันนี้ปี 21 นี่ 21
21 ถึง 23 พวกเสก3ไตรมาสนะฮะ
3ไตรมาสคือ3ปีนะ
ครับผม
ในความหมายของเราก็คือ 3ปีพี่แล้ว
ใช่ครับ นี่ฟอร์มประกวดเนี่ยฟอร์มราคาจะต่างกันให้ดูนะครับดูความต่าง
เนี่ยที่พี่เห็น
ความสวยความคมจะต่างกัน
อย่างเงี้ยคือชุดเนี้ยเป็นพระที่เป็นเวทที่ต้องบอกว่าถ้าในสายเนี่ยเรียกว่าเวทที่ rare item
อืม
ก็คือเป็นพระที่จะสวยแล้วก็จะพิเศษกว่าฟอร์มปกติ
ใช่
ราคาเนี่ยสวยๆจริงๆไม่มีราคากลางนะแต่ที่เราบอกเนี่ยเพื่อคร่าวๆว่าถ้าฟอร์มเนี้ยราคาเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะแล้วแต่ความชอบเลย
ไม่มีราคากลาง แต่ความชอบใช่
องค์ละหลักล้านก็มีถ้าสวยจริงถ้าตังอิ๋วถ้า
ตะกรุด 3ดอกหลักล้านมีตะกรุด3ดอก
คือ หลักล้านถ้าต้องกด3ดอกนะและนี้จัมโบ้ 2นะ
จัมโบ้ 2
ปี21ถึง23ปลุกเสกแล้วมีเนื้ออะไรบ้างพี่รุ่นนี้
ใช่ รุ่นนี้จะมีเนื้อเกสรเนื้อผงธูปแล้วก็เนื้อใบลานครับ
อ่าฮะ
อันนี้เนื้อใบลานทั้งคู่
นี่ใบลานแต่สององค์นี้สีไม่เหมือนกันเพราะอะไรพี่
ไม่เหมือนกันคนละครก
คนละโซน
คนละโซนใช่คนละครก
อันนี้ใบลานคือดำ
ใบลานตามต่างอิ้ว
อันนี้ออกแบบ ต่างอิ๋วก็คือ
จะคมปั๊มคม
คมน้ำมันต่างอิ๋วขึ้น
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกันสององค์อันนี้แพงกว่า
อันนี้แพงกว่า ฟอร์ม
นี่นะ
นี่200,000 up อันนี้แสนกลาง
นี่นะอันนี้แสนกลางนี่200,000
ให้ดู
up นี่รวมตลับนะนี่ราคารวมตลับนะตกพระเปล่าก็ประมาณแสนกลางๆแสนต้น
ตลับใช่ครับ
วันนี้เนี่ย
เนี่ยความคมชัดจะต่างกัน
นะความคมชัดจะต่างกันนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูที่นิ้วก่อนรุ่นนี้ลักษณะพิเศษพี่ที่เอาไว้จดจำเอาไว้ดูเอาไว้จ่ายตังค์คืออะไร
ขึ้นไปไหนวะ
นิ้วก่อนเลยไหม
ดูนิ้วใช่ดูฟอนต์ดู นิ้วก่อนแล้วครับปิตา
นี่นิ้วก็คือนิ้วจะเรียวยาว
นิ้วเรียวยาวจะมีเล็บมีปลายนิ้วจะเหมือนจะมีเล็บ
มีเล็บนะมีเล็บนะ มีเล็บนะแล้วที่ผมเคยเจอเก๋อ่ะก็คือถ้าดูดีๆเนี่ยนิ้วจะโค้งแปะหน้ามาแบบนี้แปะหน้ามาเลยแต่ถ้าเก๋
มีเส้น
บางรุ่นเนี่ยจะทำเป็นนิ้วตรงที่จะไม่ได้โอบหน้าจะไม่ได้โอบหน้าแบบนี้นะครับเพราะนั้นนะนี่พี่ดูนะรายดีดูแรกดูรุ่น
อืม ใช่
ลำดับแรกดูนิ้วแล้วก็ดูความลึกความชัดเหมือนเดิมครับ
ดูนิ้วดูฟอนต์ดูเส้นสังคติ
เส้นสังกติตรงนี้นะ
จะเรียว
เรียวชัด
คมชัด
แล้วความ นุ่มนวลของเนื้อจะมี นะนี่นะโอ้นี่ถือว่าสวยมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดูก็คือตะกรุด
ตะกรุด
ตะกรุดคือความเก่านะครับความ
เป็นตะกรุดเงิน8 ตังค์
เขาเรียกว่าอะไรรอยปั๊มลงไปเนี่ยชัดเจนไม่ใช่แปะนะ ตะกรุดหลวงปู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระแต่ละรุ่นหลวงปู่เนี่ยคือการสอดเข้าไปแล้วก็กดปั๊มถึงได้แบนอย่างนี้นะครับแต่ตัวเก๋เนี่ยหรือว่าทำเลียนแบบเนี่ยจะแปะ
ใช่
ส่วนมากนะจะแปะลอยๆ
จะแปะหรือไม่ก็สอด
จะแปะหรือไม่งั้นก็สอดแต่อย่างเงี้ยเนี่ยคือ
ตูด จะมีเนื้อใช่ฝังในเนื้อ
ฝังเข้าไปในเนื้อเลย ฝังเข้าไปในเนื้อเลยอันนี้คือองค์แพงนะ
นิ้วแผงนิ้วเท้านิ้วมือคมชัด
เนี่ยดูนะเหมือนกันนะนิ้วเหมือนกันอันนี้องค์แพงเลยตั้งอิ๋วขึ้นชัดมากพี่ ได้ไฟอย่างนี้สวยมากเลย โอ้องค์นี้นะมีอย่างนี้พี่ก็รับเช่าหลักแสนนะ
มีความรับเช่าอะหลักแสนนะครับ
หลักแสนนะมีอย่างนี้ส่งมาได้นะพี่นะ ข้างหลังเป็นยันสุกิติมา
แต่คือมาครับ
ยันเป็นยันประจำตัวนะอันนี้คือเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่นะ ยันประจำตัวหลวงปู่โตนะเกจิแต่ละท่านเนี่ย
มีสามยันนะ
เกจิแต่ละท่านเนี่ยหรือแต่ละรูปเนี่ยจะมียันประจำตัวที่ไม่เหมือนกัน นะหรือลายเซ็นนั่นแหละแต่ว่าหลวงปู่โตเนี่ยจะเป็นยันดวง หรือชื่อเพราะมากนะยันสุกิติมานะครับจะมีอยู่ในเหรียญด้วยนะ
ยันสุกิติมา มีใช่ครับ
แล้วก็มีอยู่ใน ยันดวงเล็ก
ใช่ยันดวงเล็ก
แล้วก็จัมโบ้
ใช่
สองนี่ ตรงนี้สวยเลย
นี่อ่ะยันดวงเล็กนี่สร้างพร้อมกันนะแต่คนเนี่ย
นี่นะ นี่สร้างปีเดียวกัน
สร้างปีเดียวกัน
สร้างปีเดียวกัน
แต่คนละบล็อก
แต่คนละขนาด
ใช่ใช่
เพราะว่าอะไรพี่เพราะว่าตรงนี้ใหญ่เนาะ
องค์นี้ใหญ่ผู้ชายองค์เล็กให้เด็กให้ผู้หญิงห้อยอย่างเงี้ยขนาดกำลังดี
พูดง่ายว่าพอสร้างมาก่อนเนี่ยเป็นจัมโบ้สองเนี่ยองค์ใหญ่มาก
ใช่องค์ใหญ่
องค์ใหญ่มากนะดูนะ องค์ใหญ่นะแล้วหลวงปู่ก็เลยบอกเมตตากับโยมญาติโยมที่เป็นเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะก็เลยทำองค์เล็กขึ้นมานะครับแต่จริงๆอ่ะ
สตรี
ห้อยได้หมด
ได้หมดนะ
ห้อยได้หมดเพราะทันหลวงปู่หมดปี 21เหมือนกันอันนี้คือดีเลยพี่หยิบขึ้นมาผมส่องให้ดูเลย
ใช่ครับ
อันนี้
ตะ
ยันดวงเล็ก
กรุดหน้าแข้งเนี่ย
โอ้โหนี่แลเลยตะกรุดมันอยู่นี้ปกติตะกรุดเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะ
<laughs> อยู่ด้านล่างใช่
จะอยู่ด้านล่างนี้ นี่ฮะแต่องค์นี้นะครับนี่พิเศษนะ
ตะกรุดหน้าแข้งนะแข้งเหล็กแข้งเหล็ก
นี่ ฮะย่อลงมาองค์นี้ก็40,000 กว่าบาท
ครับผมเนื้อดำด้วยติดลบ
40,000 บวกลบ 40,000 บวกลบ แล้วเป็นเนื้อดำนะ โอ้โหนี่สวย
นิ้วมือนิ้วเท้าติดชัดดูหลังคมชัดเลย
ติดชัด ชัดเป๊ะครับ นี่โอเคไปแล้วจัมโบ้แล้วก็ยันดวงถือว่าเป็นเวทปีเดียวกันอีกสักรุ่นหนึ่งพี่ผ
จากรุ่นนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะปิดตา
งอีกสักรุ่น
ปลดหนี้นะครับผม
โอ้โหปลดหนี้ นี่ครับ ปลดได้จริงไหมพี่ห้อยไหม
ให้อยู่ นี่องค์แรกเลย
สังเกตนะถ้าคนห้อยเนี่ยจะหนี้เยอะ
ปลดหนี้จริงนะปลดหนี้จริงนะนี่
เดี๋ยววันนี้นะนี่ก็ยังห้อยนะโอ้
ยันตีครับ
นะ แล้วปลดหนี้จริงนะนี่คือแต่ละรุ่นเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่า
ปลดหนี้มี
อันเนี้ยผมขอเสริมเลยว่าแต่ละรุ่นพระของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยหลวงปู่ไม่ได้สร้างมาพร้อมชื่อนะชื่อเนี่ยได้มาเพราะจากประสบการณ์
เวลาหลวงปู่หยิบพิมพ์นี้ให้ใครนะที่เป็นที่มาของว่าปลดหนี้นะหลวงปู่จะบอกว่าให้หมดหนี้หมดสินเป็นดังคำที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้
อ่า อ่า ใช่
เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนิยมนะฮะของหลวงปู่นึกถึงปิดตาปลดหนี้ต้องนึกถึงหลวงปู่โตนะครับ
ใช่ ใช่นี่แล้วยังไงพี่รุ่นนี้ปี
มีเกสรไอ้ยันนะมีสองยันนะครับยันนะกับยันตี
อือ อือ
นี่นะ
ยันนะอันนี้ยันตี
ยันตีใช่ถ้ายันตีมีเนื้อเดียวเนื้อใบลานถ้ายันนะจะมีสองเนื้อ
อ่า อ่า
คือเนื้อเกสรกับเนื้อใบลาน
แล้วราคาต่างกันเยอะไหมพี่
ต่างกันเยอะครับ
ต่างกันเพราะจำนวนการจัดสร้างไหม
จำนวนการสร้างใช่ครับเนื้อเกสร3,000 องค์ เนื้อใบลานประมาณ30,000
30,000แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างยันนะยันตี ยันนะแพงกว่า
ยันนะแพงกว่า
เพราะอะไรพี่เพราะอะไร
ด้วยพิมพ์ เนี่ยพิมพ์เขาล่ำแขนล่ำนะฮะนิ้วติดชัด
หนูติดชัดความสวยพูดง่าย
ความสวยใช่ครับเนี่ย
ความสวย
นาเศรษฐีนะ
คือต้องบอกว่าความสวย เป็นตัวกำหนดราคาเลย
กำหนดราคาใช่
มีเหมือนกัน ถ้ายันตีสวยกว่ายันนะยันตีแพงกว่านะ
ก็แพงกว่าก็แพงกว่า
แล้วแพงกระโดดเลยนะที่ผมเห็น
ใช่ เพราะยันตีสร้างน้อยกว่า
เพราะยันตีสร้างน้อยกว่าถ้ายันตีเนี่ยสวยถ้าสวยจริงคือหนาคือชัด
ก็สวยเจอน้อย ใช่
นะนิ้วชัดนิ้วลึกนี่แพงกว่ายันนะนะก็คือพูดง่ายว่าเกณฑ์ในการดูเนี่ยก็คือถ้าพระสวยเนี่ย ไม่มีราคากลางอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แม้แต่ปีเดียวกันแม้แต่นิยมกว่าเจอองค์สวยกว่าก็แพงกว่าเหมือนกัน
ใช่
นะในพระหลวงปู่โตผมส่องให้ดูสำหรับปลดหนี้ยันนะนะยันนะ
ยันนะ
ดูนิ้วเหมือนกันเนาะพี่เนาะองค์นี้นิ้วดูง่าย
จำพิมพ์
จำพิมพ์นะนี่
ครับผม
ถ้าเก๋จะบวม
จะบวมใช่ครับมือจะบวม
มือจะแบนจะบวมจะไม่อูมโค้งมนแบบนี้ นะแล้วหูเนี่ยก็จะไม่ใช่แบบนี้จะไม่ได้ยาวเรียวแบบนี้
จะไม่เรียว อยู่ธรรมชาติของเนื้อพานะ
นะครับนี่ธรรมชาติของเนื้อพระพี่องค์นี้ยิ่งพระยิ่งชัดยิ่งดูง่ายยิ่งแท้ยิ่งดูง่ายพระสวยยิ่งดูง่ายนะ
จำพิมพ์ อยู่ง่าย
นี่ยันนี่เด้งเด้งและลักษณะข้างหลังนี่ยันนะ ยันใช่ไหมพี่อ้วน
คมชัดปั๊มคมชัดนะยัน
อันนี้ยันนะ
เม็ดไข่ปลากลมๆเด้งๆนะ
ยันนะนะครับยันนะแล้วนี้ยันตี
นี่ยันตี
เห็นไหมยันตีนิ้วจะสั้นกว่านิดนึง
ใช่นิ้วเขาจะเล็กกว่าพิมพ์เขาจะเล็กกว่า
เทียมจะเล็กกว่าแล้วนิ้วจะสั้นกว่านิดนึงแต่องค์นี้ถือว่าเป็นยันนะที่สวยมากนะ
อันนี้ยันตีครับผม
สวยมากนะครับ อายันตีที่สวยมากนะครับเพราะว่านิ้วติดนะนิ้วติด
มีโซนเทาด้วยนะ
คนเท้าด้วย
นิยมเข้าไปอีก
ใช่ นี่นี่ครับแล้วก็ให้ดูสององค์นี้ต่างกันไงพี่อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้ใบลานแช่น้ำมนต์เดือดเดือด
อันนี้คือเกสรนะ
อันนี้เกสร
คนละเนื้อนะแต่สีใกล้เคียงกันเพราะว่าแช่น้ำมนต์
คนละเนื้อ ใช่ แช่น้ำมนต์ใช่
แช่น้ำมนต์นี่ยังไงพี่ทำไมหลวงปู่ต้องแช่น้ำมนต์ เผื่อพี่ๆไม่รู้
ไม่หลวงปู่ก็ภาวนาปลุกเสกไปในตัวเวลาสวดมนต์สวดเทิดใช่ครับผม
เพิ่มอีก เหมือนว่าพูดง่ายว่าก่อนแช่น้ำมนต์เนี่ยก็สร้างมาเป็นเนื้อนี้
ก็เป็นแบบนี้เนื้อนี้
นะครับแต่ด้วยหลวงปู่เนี่ยอยากให้เข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นหลวงปู่ก็เอาเนื้ออย่างเงี้ยพี่ที่เป็นเนื้อมวลสารที่เป็นผงมวลสารเนี่ยเอาไปแช่ในน้ำ
ครับผม ใช่แล้วก็มีพวกดอกไม้ที่อะไรที่มาถวายพระหลวงปู่ก็จะเด็ด
ใช่ถ้าใครได้ไปบนศาลา
ใส่เข้าไปในโอ่งด้วย บนศาลาจะมีอยู่อ่ะอ่างน้ำมนต์
ที่ไปไหว้หลวงปู่เนี่ยจะเห็นอ่างน้ำมนต์ที่มีพระติดอยู่ในองค์แต่อ่างเต็มเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอันนี้คือเนี่ยแล้วพี่คิดดูนะแต่อย่างหนึ่งที่ผมคิดได้คือเป็นกุศโลบายหลวงปู่แต่หลวงปู่อาจจะไม่ได้บอกเอง
อืม
ขนาดพระที่เป็นเนื้อดินเนื้อผงแช่ในน้ำยังแข็งแกร่ง
ใช่
แล้วคนเอาไปใช้พุทธคุณจะเป็นขนาดไหน
นี่คูณสอง
นะ คูณสองพูดง่ายๆนะอย่างนี้แพงเลย
แพงเลยหายากเพราะว่าแช่น้ำมนต์สวยๆเดือดๆนิ้วติดชัดอย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์พระเขาจะมีจุดเด่นของเขา
ถ้าอย่างนี้ว่าสวยแล้วกี่บาทนะพี่ ยันนะ
125,000
120,000แล้วถ้าอย่างนี้เหมือนกันแค่จะ
300,000 กว่า
<laughs> นี่นะ300,000 กว่านี่คาบนี้ไม่ได้บอกว่าเปิดนะเป็นคาบน้ำมนต์นะ
อืม ครับน้ำมนต์นะ
เดี๋ยวต้องไปครับไปหลังพี่เบนซ์พี่เบนซ์เทิดไทยนี่เดี๋ยวที่ตัวจริงอยู่ข้างหลังด้วยเดี๋ยวต้องไปนะพี่เบนซ์นะ
โอเคได้
นี่บอกกับพี่บิ๊กเลยนะต้องไปหาพี่เบนซ์นะ
ได้ลองมาได้
โอเคขอบคุณครับพี่เบนซ์นี่เรียวๆครับ นี่ ครับคาบนี่คือคาบน้ำมนต์นะ
ครับน้ำมนต์เดือดๆเลยแช่เดือดแย่งกันเลยอ่ะเดือนรุ่นแช่น้ำมนต์เนี่ย
โอ้ใช่
เขาสวย
ตอนนี้ก็ หายากนะพี่อย่างนี้
หายากเก็บกันหมด
ต้องบอกเลยว่าความสวยก็คือ
ไม่ค่อยออกมา
พระเนี่ยไปแช่ในน้ำพี่ๆก็ต้องรู้ว่าต้องสึกต้องก่อน
แล้วไม่ละลายด้วย
ต้องล้าวต้องหลานแต่องค์เนี้ย
ใช่ ใช่ ไม่
ที่ราคาโดดเลยเนี่ยไม่ได้ปั่นนะพี่ไม่ได้พูดแบบว่าราคาซื้อขายจริงนะเพราะว่าโซนเนี้ย น้อยผมว่า
เจอน้อยใช่
ใช่
ยินดีรับเช่าครับหลักแสนนะ
เนี่ยผมว่าที่เห็นเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยผมว่า10 กว่าองค์แค่นั้นน่ะ10-20 องค์จะเห็นอย่างเงี้ยนะพี่
เก็บเข้าลังหมดไม่ค่อยมีออกมา
เขาล้างหมด นะไม่มีแล้วขึ้นเนี่ยขึ้นสวยมากพี่ โอ้เนี่ยนะ ดูนะอันนี้300,000 กว่านะครับตลับเพชรแท้เนาะ
ตลับเพชรแท้ครับ
เพชรแท้นะตลับก็เกือบบาทนะครับเนี่ย
ใช่
รวมตลับนะ นี่ชั่วโมงนี้นะต้องบอกจริงพี่อ้วนว่าพระเนี่ยน่าเก็บ
น่าเก็บ
ราคาเนี่ย drop ลงมาตามสภาพเศรษฐกิจ
แต่สวยๆสวยๆไม่นะ
แต่ สวยๆก็ยังอยู่
สวยๆต้องซื้อราคาเขา
แล้วไม่ขายด้วยบางคนไม่ขายด้วยมีไม่ขายด้วยมาโชว์อย่างเดียว
สวยใช่ไม่ขายด้วยใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าพี่ๆที่มีกำลังหรือว่าอยากจะสะสมอยากจะเช่าหาพระเนี่ย ดูเพจ ดู เขาเรียกว่าองค์ประกอบโดยรวมของคนขายด้วยเลยด้วย
ใช่
ประกอบกันการรับประกันการซื้อก่อนซื้อหลังซื้อเป็นยังไงต้องดูอย่างเพจเนี้ยคือมาตรฐานแล้ว
ใช่
พี่เขามีทั้งตู้ที่พันทิปมีหน้าร้านทั้งพันทิปทั้ง SC อย่างเงี้ยพี่ซื้อได้สบายใจ อันนี้ไม่ได้เชียร์เองนะแต่ว่าอยากให้พี่ๆได้มาที่ถูกทางแล้วพระเนี่ยสวยสวยจริงนะขออีกสักรุ่นหนึ่ง
ดูแลให้นะครับ ดูแลให้มาอ่ะ
ขออีกสักรุ่นหนึ่งพี่
รุ่นมาเอาเหรียญกันเหรียญมาเหรียญ
ขอเป็นเหรียญขอเป็นเหรียญดีกว่า เออเหรียญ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  เหรียญเหรียญเหรียญโอ้เนี่ย
รุ่นนี้เลยนิยมนะ
สร้างน้อยหายาก
สร้างน้อยจำนวนการสร้าง 500เหรียญนะฮะ500 เหรียญ
เดี๋ยวมาดู ทำไมสร้างน้อยขนาดนั้นพี่ รุ่นนี้คือรุ่นอะไรเอ่ย
500 เหรียญ เสมา17หลังยันตีนะฮะ
โอ้นี่สังเกตเลี่ยมตลับเพชรทุกองค์ อ่ะ
นี่ตรงนี้ราคาจะต่างกัน <laughs> อยู่ที่ความสวย
อันนี้สร้างปี 17กี่เนื้อพี่
ใช่ผม มีเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินนวะทองแดง5เนื้อ
อันนี้คือเนื้อเงิน
เนื้อเงินบล็อกนิยมหลังขีดบล็อกทองคำนะ
อันนี้บล็อกนิยมด้วยสามเหรียญเลยไหมพี่
สามเหลี่ยมเลยทั้งสามเหลี่ยมเลยนะ
บล็อกนิยมนะก็คือพูดง่ายๆว่าบล็อกนิยมเนี่ยเป็นบล็อกทองคำนะ
บล็อกทองคำใช่
ดูที่
ดูหน้าตาหลวงปู่จมูกจะเป็นชมพู่นะฮะ
เนี่ยนะ นี่บล็อกทองคำเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าดูตรงไหนบางองค์ก็จะมีเส้นแตกด้านหน้าใช่ไหมพี่
จุดดู ครับผม
บางองค์ก็มีเส้นแตกด้านหน้าบางองค์ก็ไม่มีนะครับแต่ที่ดูเลยว่าเป็นบล็อกทองคำก็คือจุดตรงนี้ครับสามขีด
ครับ เดี๋ยวขีดสามขีดนะ
นี่นะเดี๋ยวผมวงให้ดูจริงนะเนี่ยสามขีดตรงนี้นะตรงหัวยันนะจะมีหมด
ใช่ครับใช่
พระจะใช้จะสึกจะอะไรก็จะเห็นชัดเจนว่าจะมีตรงนี้ก็คือบล็อกทองคำถ้าเปรียบเทียบราคาพี่กับบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำราคาต่างกันเยอะไหม
บล็อกทองคำ จะเจอน้อย ก็ ประมาณ50,000
40-50,000 เลยนะ
ครับผม
สมมติความสวยเท่ากันอ่ะ องค์นี้บล็อกทองคำองค์นี้บล็อกธรรมดา
ประมาณ50,000
ถ้าองค์นี้200,000องค์นี้ก็250,000
ใช่ครับผม
ถ้าองค์นี้250,000อันนี้ก็องค์นี้250,000อันนี้ก็ 300,000
เพราะว่าเขาเจอน้อยกว่าสร้าง
เพราะอะไรเพราะน้อยกว่าใช่ไหมพี่
น้อยกว่าเยอะใช่ครับ
พูดง่ายว่า500ก็น้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นบล็อกทองคำยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยไว้พอดีครับ
ยิง สวัสดีครับ
นะนี่สามเหรียญ การดูก็คือง่ายๆ ดูผิว
ดูหน้าตาหลวงปู่ดูผิวนะฮะดูกระหนก ดูตัวหนังสือนะครับผมจะคมชัด
ฟอนต์เนี่ยคมๆชัดๆนะนี่ผมส่องให้ดูอย่างเงี้ย นะคมๆชัดๆเห็นไหมครับพี่อ๋อ นี่เดิมสวย คมชัดเนี่ยยันคมชัดเลยพี่
อันนี้สวยผิวกระจกเลย
นี่เขาเรียกว่าเนื้อแบบผิวกระจกนะพี่
ใช่ผม
ส่วนมากที่เจออ่ะเพราะเงินเนี่ยจะดำง่ายพี่
เนื้อดำจะง่ายครับต้องเลี่ยมกันน้ำใช่ครับ
เนื้อดำง่ายแต่อันนี้คือกระจกเป็นผิวกระจกเลยนี้
มันมีออกไซด์ขึ้นตรงจุดนะพระจะมันจะ
กระซิบได้ไหม กระซิบราคาได้ไหมตรงนี้พี่โห
ตรงนี้ประมาณ500,000
500,000รวมตลับ
ผมตลับเพราะเนี่ยดูสภาพพระมันจะต่างกันที่ความสวย
เนี่ย
เนี่ยอย่างนี้เลข3
อย่างนี้เลขสามอันนี้
เห็นไหมต่างกัน
500,000 กว่านะ
มีเลข 3
อันนี้ 300,000 กว่า
300,000 กว่า
แล้วถ้าอย่างนี้ก็ drop ลงมานิดนึง
ครับผม
ก็อยู่มัน200,000 ปลาย
ก็ 3 ก็อยู่3 เลข3เหมือนกันใช่ครับเพราะมันเป็นบล็อกทองคำ
200,000 กลาง สามกว่าเหมือนกัน อ๋อบล็อกทองคำถ้าบล็อกธรรมดาก็อยู่ประมาณ200,000 กว่า
ครับ
หายากนะครับ
ไปมีรับเช่านะครับหลักแสนนะครับผม
ถ้าใครสนใจนี่เข้าไปดูในเพจได้ไหมพี่
ครับเพจ
ประมูลไหมประมูลไหมอย่างงี้
ผมมีประมูลทุกวันอังคารวันศุกร์นะครับเวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงครับผมไลฟ์สดนะฮะ
ประมูลด้วยนะครับ ไปได้ครับ นี่ครับ3 เหรียญก็วันนี้นะให้ดูชัดๆช้าๆอีกนี่แต่ละรุ่นนี้คือว่าหมดถาดนี่ผมว่า2 ล้านไม่อยู่
ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่
ไม่อยู่นะ2 ล้านไม่อยู่นะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่นะโอ้โหพี่อ้วนวันนี้ต้องขอบคุณจริงพี่
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
โอ้ ขอบคุณจริงพี่ขอบคุณมากๆนะขอบคุณพี่อ้วนนะครับวันนี้ให้ยืมสถานที่ให้ยืมหน้าร้าน เป็นแบบ limited จริงๆวันนี้มอบสำหรับพี่ๆ FC ทางช่องผมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่ๆครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe กดแจ้งเตือนนะกดกระดิ่งไว้นะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็ร่วมในฝั่ง
ฝากเพจบัญชาหลวงปู่โต๊ะนะครับทาง Facebook นะครับบัญชาหลวงปู่โต๊ะนะครับไลฟ์สดทุกวันอังคารวันศุกร์เวลาประมาณ2 ทุ่มตรงนะครับแล้วก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับมีทัก inbox เพจถ่ายส่งรูปมาได้เลยนะครับรับเช่าเป็นเงินสดเงินโอนได้หมดนะครับผม
และส่งเช็คอะไรได้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย
ได้ครับผม
นี่นะครับโอเคก็วันนี้นะขอบคุณพี่อ้วนอีกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมด้วยนะเพจผมด้วยนะกดบารมีกรมหลวง FC นะครับช่องกดบารมีกรม FC นะครับช่อง YouTube แล้วก็เพจนะอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับจะไปเจาะลึกข้อมูลเกจิใดพระแท้พระสวยๆของเซียนคนไหนล้วงลับตับเซียนอย่าลืมติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ